สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูลูกปลากัด อายุอาทิตย์กว่านะครับ ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมหาแป๊บ อืมกล้องโฟกัสไม่ได้ ประมาณสิบกว่าตัวคอกนี้น้อย ตอนที่ผมเพาะยังไม่ได้ทำลายแดง ก็เลยไม่มีอาหารให้ลูกปลาก็ร่วงไปเยอะอยู่ครับ แล้วก็อันนี้ คอกนี้เยอะอยู่ร้อยกว่าตัว คอกนี้ เพาะที่หลังอายุน่าจะเกือบอาทิตย์ ได้อาหารครบอยู่ ได้ลายแดง ก็เลยรอดเยอะหน่อย คอกนี้พ่อเป็น โค้ยนีโม่ครับ ก็ เพาะเล่นๆนะทดลอง มี ลายแดงนิดหน่อย อันนี้พารามิเซียมกำลังบูมเลย นี่ นี่ลายแดงน้ำเขียว ก็มีแตกตัวเล็กน้อย มีลูกน้ำด้วย อันนี้ลายแดงน้ำใส นี่ค่อนข้าง เยอะเลย แล้วก็มีทำน้ำเขียวไว้นิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ เป็นสองคอกแรกนะที่ผมลองทำ ทดลอง เดี๋ยวถ้า มีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่พอเห็นลูกปลาอยู่ นี่ อาทิตย์กว่า อันนี้ เกือบอาทิตย์ มองยากหน่อยแสงน้อย โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดู เดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตอะไรก็ รอดูครับ ขอบคุณครับ